When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่อ้ำก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวราชบุรี ราชบุรี ราชบุรีหรือราชบุรีวะเออเอาเป็นว่ามาเที่ยวที่ราชบุรีแล้วกันนะคะก็คลิปนี้นะคะจะเป็น one day trip มาเช้าแล้วก็เย็นกลับนะคะเพราะว่ามาแบบกระทันหันหาที่พักแล้วหาไม่ได้นะคะเพราะว่าเต็มหมดเลยเนาะเพราะว่าวันจันทร์วันพรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะคนก็อาจจะแบบมาสวีทหวานกันอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยเต็มหมดเลย plan หลักที่เราจะมานะคะ one day trip ในวันนี้ก็คือ Alpaca Hill นะคะจะมาถ่ายรูปกับอัลปาก้า ห่านแกะแพะอะไรเงี้ยเนาะก็คือแบบเป็น signature ของสวนผึ้งนะคะแบบว่ามาถ่ายกับสิ่งกับสัตว์ต่างๆนะคะแล้วก็ หา cafe บ้างหรือว่านู่นนี่นั่นแบบเออถ้าเวลามันเหลือนะก็แบบหาที่ถ่ายรูปปังๆนะคะใครตามคลิปพี่อ้ำนะคะก็สามารถมาตามพิกัดที่พี่อ้ำมาในวันนี้ได้เลยนะคะรูปสวยรูปปังแน่นอนจ้าเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ทุกคนตอนนี้พี่อ้ำถึงที่ Alpaca Hill แล้วนะคะจะบอกว่าขับรถมาจากนนทบุรีนะคะประมาณสามชั่วโมงนะคะแล้วก็ คือระหว่างทางอ่ะมันจะเป็นแบบมีการขึ้นเขาลงเขานะคะก็แอบเวียนหัวนิดนึงแล้วก็ ค่าเข้านะคะเริ่มต้นสองร้อยเก้าสิบบาทต่อคนนะคะ ก็เริ่มต้นนะมันก็จะมีแบบว่าราคาแบบ สูงขึ้นไปเนาะ เราก็แบบไม่รู้จะซื้อแบบไหนก็แบบเริ่มต้นก็พอ พอมาถึงนะคะเราก็จะต้องมาซื้อบัตรก่อนนะคะไป ทางเข้าฟาร์มนะคะทุกคนก็จะไปตามลูกศรเลยนะคะเขาก็จะมีบอกนี่นะคะ ย่านสิบสองอ่ะ มีทางเดินนะคะเป็นลูกศรนกฮูกน่ารักมากเลย โอ้ย อันนี้ตัวจริงเหรอเนี่ย น่ารักจัง อันนี้มันสายพันธุ์เดียวกันเหรอคะ
คนละสายพันธุ์ครับ
อ๋อแต่สีเหมือนกันเนาะ
ครับใกล้เคียงกัน
ตัวใหญ่มากทุกคน แอบกลัวอยู่นะ
ตัวใหญ่ชื่อส้มโอครับตัวเล็กชื่อมันแก้วครับ
อันนี้ส้มโอเหรอคะโอ้ยไม่ส้มโอ <laughs> น่ารักอะส้มโอ
ตัวขาวชื่อลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่เหรอ น้องลิ้นจี่เขาบอกว่ากลางวันจะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ
เห็นแต่ไม่ค่อยชัดครับ
อ๋อเห็นแต่ไม่ชัด นี่ แพ้โอ้ยต้อนรับด้วยการฉี่หรืออึเลยนะเนี่ย อุ้ย น่ารักเชียว นี่น้องมาคอยแล้วเขาบอกว่าอุ้มน้องถ่ายรูปได้ด้วยนะทุกคน แพ้ แพ้ นี่รู้เรื่องด้วยเห็นว่าคุยกันรู้เรื่อง แพ้ น้องมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพนิ่งกันนะคะทุกคน
อย่าเพิ่งดิ
เอามุมตรงนี้ดีกว่า น่ารักนี่ ให้เห็นข่าวนิดนึง เอ๊ะเอ๊ะข้าวเกรียบไปทางนู้นเนาะ เอาภาพนิ่งเดี๋ยว ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาถ่ายกับอัลปาก้านะคะ อัลปาก้าอยู่ข้างหลังนะคะ
Whoa, I want to know where I can go when you're not around and I'm feeling down. So won't you stay for a moment so I can say I, I need you so, 'cause right now you know that nothing here's new, and I'm obsessed with you. Then I fell to the ground, and she smiled at me and said, I don't wanna see you cry. You don't have to feel this emptiness. She said, I love you till the day that I die. Well, maybe she's right, 'cause I don't wanna feel like I'm not me. And to be honest, I don't even know why I let myself get down in the first.
มาแล้วแกบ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  อืมไม่ยอมขึ้นจากน้ำด้วยนะอ๋อไปป้อนปลาข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย คือยังไง ทุกคนตอนนี้ถ่ายรูปกับน้องห่านเสร็จแล้ว ถ่ายรูปกับน้องแพะไปแล้ว แล้วก็อ่าอัลปาก้าไปแล้ว จะบอกว่าร้อนมาก แล้วก็ถ่ายกับตัวห่านอ่ะ คือตอนนี้ห่านนิ่งมาก ไม่ขยับเลย เพราะว่าห่านอิ่มนะคะ คือวันเสาร์ที่เขาบอกว่าคนเยอะเนาะ ถ้าเกิดว่าจะมานะคะ แนะนำให้มาแต่เช้าเลย เพราะว่าถ้ามาแบบพี่อ้ำอ่ะ แค่สิบเอ็ดโมงอ่ะ เออ น้องไม่ไหวแล้ว น้องไม่กินแล้ว น้องคือแบบไม่ร่วมมือแล้ว น้องตามกันเป็นขบวนเลยทุกคนตอนนี้คือเขาเอาหญ้ามาให้เรานะคะ เพื่อจะให้น้องแพะนะคะ เออไม่ใช่แพะน้องแกะนะคะ นี่พี่เขาเป็นคนเอามาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีวิวภูเขาทางนู้นนะคะ
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้
ต้องอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะพี่เอกถ่ายหน่อย เอานี่นี่ถ่ายนี่ถ่ายก่อน วิดีโอก่อน
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. I could feel it in my bones. There was something going on, that shade of doubt hanging around that old. 'Cause darling, there is nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone, I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used
คือเราอ่ะจะไปน้ำตกเก้าโจรใช่ปะเก้าชั้นอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเราก็เปิด จี พี เอส ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอเราขับมาเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนเราวิ่งไปบนเขาอ่ะแล้วเหมือนเราจะข้ามไปประเทศพม่าแล้วอ่ะเราก็ยังไม่ถึงน้ำตกสักทีก็เริ่มแบบเริ่มกลัวก็เลยคิดว่าไม่ไปละกลับดีกว่าเพราะว่านี่มันก็แบบจะบ่ายสามแล้วอะทุกคนแล้วมันก็แบบว่าน่ากลัวมากบนเขาอะเดี๋ยวพี่อ้ำให้ดูทางนะมันคือแบบไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรเลยอะอยู่บนเขาเลยอะก็เลยแบบกลับดีกว่าทุกคนตอนนี้เราพามาอยู่ที่ cafe เดอะแคมปิ้งนะคะจะบอกว่าเป็น cafe ที่เข้ามายากเหมือนกันนะคะลึกมากแล้วก็เป็น cafe ที่มีความสวยนะคะแล้วก็แบบถ่ายรูปเห็นวิวภูเขาวิวภูเขานะคะเหมือนแบบว่าเรามาทำการแคมปิ้งแคมปิ้งต่างๆนะคะคือแบบเลิศนี่นะคะบรรยากาศนะคะรอบๆก็คือว่าณตอนนี้ที่เรามาคือไม่มีคนเลยทุกคนมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้มีคนมาพอดีเลยค่ะ
One, two, one, two, three. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm
ตอนแรกอ่ะตรงเนี้ยนะมันจะเป็นทุ่งแบบปอเทืองเหลืองไปหมดเลยทุกคนแล้วมันสวยมากคือเราเห็นเมื่อตอนเดือนมกราเองนะแต่เนี่ยคือกุมภายังไม่กลางเดือนเลยแต่ว่าปอเทืองไปหมดแล้วนะคะมันก็เลยแบบไม่รู้จะถ่ายยังไงให้สวยอ่ะมุมตรงเนี้ยหรือว่าเอามุมนี้ดีไหมเนี่ยมุมเนี้ยเนาะพอได้อยู่เนาะ ทุกคนคะก่อนกลับพี่อ้ำก็พามาแวะที่แกรนด์แคนยอนนะคะ จะบอกว่าคือมันแบบสวยมากค่ะทุกคน คือตอนทางที่เข้ามาก็คือแบบสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ ทุกคนแกรนด์แคนยอนราชบุรีคือแบบสวยมาก คือมันมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าเราอะเหนื่อย เพราะว่าเราตื่นแต่เช้าใช่ปะแต่ถ้ามีเวลานะใครมาราชบุรีอะแวะมาได้ คือตรงเนี้ยมันเป็นมุมที่แบบสวยมาก เพราะว่ามันจะมีภูเขาหินอะล้อมรอบเราเลยนะ แล้วก็มีอ่างน้ำที่แบบมีน้ำขังอะแล้วมันถ่ายรูปปังมาก ยิ่งตอนแดดออกคือสวยมาก แต่แนะนำให้มาเช้าหรือเย็นนะ อย่างที่พี่อ้ำมาตอนนี้นะคะ เวลาก็สี่โมงสี่สิบกำลังจะห้าโมงแล้วนะคะทุกคน แดดมันก็กำลังพอดีนะ จะไม่ร้อนมาก ถ่ายรูปสนุกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาเช้าน่าจะสวยเหมือนกันนะ แต่ถ้ามาช่วงแบบบ่ายๆถึงเที่ยงน่าจะร้อนมากนะคะ น่าจะถ่ายรูปยากด้วยนะคะ ตาน่าจะหยีแล้วก็เหงื่อออกหน้าเละอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามาช่วงแบบเนี้ย บรรยากาศมันดีแล้วคนก็ไม่เยอะนะคะ แบบถ่ายรูปสวย แล้วก็ที่เนี่ยมาเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ ทุกคน เวลาเข้ามาเนี่ย มันก็จะอาจจะแบบมีทางแคบนิดนึงตรงที่มันแบบทางเข้าเลยมันจะสวนกันยากนะคะ แต่ถ้าเข้ามาแล้วก็เข้ามาง่ายนะคะ คือคนก็มาเรื่อยๆนะมาถ่ายรูปกัน ช่วงเย็นคือเลิศมากทุกคน
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong.
พี่อ้ำก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่า มีอีกสอง cafe นะคะ ที่แพลนไว้แล้วก็ไม่ได้ไป เพราะว่าตอนนี้นะคะห้าโมงยี่สิบสองแล้วนะคะ ก็คือว่าไม่ทันแล้ว ถ้าจะไปไหนก็คือไม่ทันแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เย็นแล้วอะแก ถ้าไป cafe เนี่ยพระอาทิตย์ก็ตกแล้วแสงก็จะไม่สวยแล้วนะคะ แล้วก็ที่ แกรนด์แคนยอนลมแรงมาก ถ่ายรูปยากมากนะคะทุกคน แนะนำให้ม้วนผมแบบว่า เก็บผมมาอย่าปล่อยแบบนี้นะคะ มันจะแบบเป็นอย่างเงี้ย กระเซาะกระเซิงเป็นอีเพิงเลยอะแก โอ๊ยตายละ จะบ้าตายรายวัน แต่ว่าสวยนะคะ มีคนมาเอาชุดคุยมาถ่ายรูปรับปริญญาด้วยนะทุกคน เอาเป็นว่า one day trip ของพี่อ้ำในวันนี้นะคะ ก็เป็นทริปที่แบบว่าเนาะ ประทับใจชอบแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ เป็นทริปที่วาเลนไทน์นะคะ แล้วก็วาเลนไทน์ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าแฟนทำงานนะคะ ก็เลยใช้เวลาว่างวันที่ สิบสาม เนาะก่อนวันวาเลนไทน์มาเที่ยวให้แบบมีความสุขอะแก เรามีความสุขแบบไหนก็ทำแบบนั้นไปนะคะ เพราะว่าอายุเราก็เยอะแล้วนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะ เหนื่อยมาก บ๊ายบาย
I could feel it in my bones. There was something going on, that shade of doubt hanging around that old. 'Cause darling, there is nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone, I'm walking tall.